ปริตตัง ภูทะมังคะลัง
สมันตาจักวาเรสุอัตราคาชนาตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคตัง สักเขกาเมจารุเป กิริสิขราตเตจันตลิเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเคหวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเดวาชาลทลวิสเมยกะคันทัปปนาคา ทิทันตาสันติเกยามุนิรวัจจานังสาทวเมสุนันนาตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทัน ตา
นะมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมังการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจ
ฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โยจัก
กุมาโมหะมลาปะกะโท สามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโต ปาราสาปัสสนิวิโนจยันโต
ปาเวสิเกมัง
ชนะตังวิเนยยัง บุญทางวรันตังศิรสานามามิ
โล
สัสสานาทัญจาวินายกันจา ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนโต สัมปันตรายาจวินาสเมนโต ธัมโมทโชโยวิยตาสสะโท ดาเสสิโลกัสสวิสุทธิมังกัง
เนยานิโกธรรม
ตรสาธารี สาตาวะโหสติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัมปันดาลังอุปสันตดาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนโต สามบันตรายาจวินาสเมนโต สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโย โลกาสาปาโปปะกิเลสเชตา
สันโตสยังสันนิ
นิโยชโกจาสวาคาตธรรมังวินิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ บุทธานุบุทธังสมาสิลาดิทิง ตันเตชะสเตชยสิทธิโหนโต สามบันตรายาจวินาสเมนโต
นะโม
อะโตสัมมา
สัมพุท
ทัสสะมหิสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทา นะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธาสีดาดิทิโน นะโมโอมาตยารัตถสารัตนาตยาสสาตุกัง นะโมโอมะกติตัสสะตัสสวตุตยสปี นะโม ปภาเวนาวิคาชันตุอุปัตตวา นะโมการา เวนาสุวันทิโหนตุสัมปดา นะโมการานุภเจนะวิทิมหิโหมิเตชวา
เสวนาจะวารานัง
บัณฑิตานันจะเสวนา ปุชาจะโปชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง
ปาติ
รูปเดสวาโสจะบุมเปจกตปุญญาตา นันตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง
บาหุสัญญาจสิ
ปัญจวินโยจะสุสิขิโต โสภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสังฆโห อานากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง
ดา
เจอธรรมจริยัญจายาตกานันจะสังฆโห อานาวัชานิกัมมานีเอตัมมังคลมุตตมัง อาราติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม
อาปมาโน
นธรรมเมโสเอตัมมังคลมุตตมัง การะโวจานิวาโตจาสันตุเทจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง
กัน
ติจะโสวจาสตาสัมมานานันจะดัสนัง กาเลนะธัมมัสสกาชาเอตัมมังคลมุตตมัง โบจัมพรหมจริยัญจาอริยสัจจานาดัสนัง
เนวานาสจิ
กิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง บุญทัสสโลกธรรมเมหิจิตังยาสานกัมปติ อาโสกาวิรชังขีมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาดิสานิกตวานาสัมบันธรรมาปราชิตา สัมบันทาโสทิงคาชันติตันเตทังมังคลมุตตมันติ
ยังกินกิ
วิตังอิทวาหุลังวา สาเงสุวายังรัตนังปริตัง นาโนสมังอธิตถาค
เตนะ
ตุมเปวุเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนโต ขายังวิราคังอมตังปณิตัง ยาดาชาคาสกยมุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิ
เอตัมเมธัมเมรัต
นังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนโต
ยา
บุทธาเสโทปริวานเยสุจิ
สมาธิมานัน
ตุริกัญญมาโห สามาธินาเตนะสัมโมนวิชติ เยนัมปีธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนโต เยปุคลาอันตสตังปัสสทา
ยาตาเรตานิ
ยุคานิโหนติ เตดาขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุดินานิมหัมพลานิ อิดัมปีสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนโต เยสุปยุตตามนัสสะดาเทนะ เนกามิโนโคนตัมมสาสนัมหิ เตปฏิมัตตัง วิไคหา ลานธามุทานิพุติงพุนชมานา อินดัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนตุ บุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วีราตจิต
ยติเกภวัสเม
เตขีนาพีชาอวิรุณิชันดา
เนปันติทิราย
ยถายัมปดีโป อินดัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนตุ
เวตัญจะ
สัพพโลกาสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณัง ทางอาโทจติริยัญจาอาสัมปทังอเวลังอสัปปตัง ดีท่านจารังนิสินโนวาสยาโนวา วิคตามินโท เอตังสติงอธิเทยะ ธัมมเมตังวิหารังอิธมาโห เทียทินจาอนุปาคัมมาสีลวานาเสน
นะสัม
ปโน กาเมสุวิเนยเทหะ นาหิชาตุภะ
ปัสสย
ปุณเรติติ
อัปมาโนพุทโธ
อาปมาโนธัมโม อาปมาโนสังโฆ ปามานวันตานิสิริงสปานิ
หัสตาปฏิอุณนานาวิ
สารภูโมสิกา กาตาเมราคากาตาเมปริตา ปาติกมันตุภูตานิ โสหังนะโมภะคะวะโต
นะโม
สัตตนัง
สัมมา
สัมพุทธานัง
โมสังโฆ
ไสสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเร สามาตุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา
โพ
ลีนาสัมมานาคาตาภาวิตาภุลีกตา
สังวัตันเด
พิญญายานิมบานายาจโมทิยา เอเตนะสาจวัชเชนะ
โสติเต
โหตุสัมปดา เอกสัพมิสัมมเยนะโทโมคัลลานันจกัสสปะ เยลานิดุขิเตดิสวาโพชังเกตัสเยสยิ เตจันตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสาจวัชเชนะ
โสติ
เตโหตุสัมปดา
ปะ
กดาต
มราชาปีเครันเยนาภิปิริโต โยนดันเทเลนะตันเยวะคณะเปตวานาสาดารัง สัมโมดิตวาจาบาทาตัมหาอุ
ตาติตานะโส เอเตนะสาจวัจเจนะโสติเตโห
ตุสัมปดา
ปา
ทินาเตจะอาบาทา
ตินันนันติมเหสิตัง
มาคาหันตากิเลสาวาปตานุปติธรรมตัง เอเตนะสาจวัชเชนะ
โสติเต
เอโหตุสัมปดา
ยันตุนนิมิตัง
มมังคลัญจา โยจามนาโปสังกุณาสสะโท ปาปังคโหดุสุปินังอากันตัง
โมทานุภาเวนะ
วินาสเมนโต ยันดุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสังกุณาสสะโด ปาปังคโหดุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันดุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสักุณาสสะโท
ปาปัง
ดุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนโต
ทุกขปตา
จนินดุขาพยปตาจนิพยา โสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน
เอตาวตาจาเมหิสัม
พุทธังบุญญสัมปดัง สามเมเนวะอนุโมทันโตสัพพสัมปติสิทธิยา
ดานันตนันตุสัทธายา
สีลังลาคันตุสัมปดา ภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเดวตาคตา
สัพเพพุทธา
ปลาปตาปัจเจกานันจะยังบลัง อาระหันตานันจะเตเชนะราคังบันทามิสัมปโส
วาหุงสหัส
สมาภินิมิตสาวุทันตัง คลีเมขรังอุริตโคราชเสนมาลัง ดานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลังอัง
มารา
ติเรคมวิโยชิตสาภรันติ โกรัมปนารวกมาขมทาตยคัง ขันติสุดันตวิธินาชิตวามุนินโน ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลังอัง
นารา
คิลิงคชวลังอติมันตภูตัง ทาวังคิจากรรมสนีวสุธารุนันตัง เมตัมโพเสกวิธินา
จิตวา
มุนินโน ตันเตชะสะภวันตุเต มังคลังคัง ตะคารคมติหาตสุตารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังภุริมาวันตัง อิทิปิสังขตมโนชิตวามุรินโด ตันเตชะสะภวันตุเตชยมัง คัง ตวานากาธรรมงวนรังอิวคามปิยา ยินยายาทุทวจนังชนะกายมาเจ ตันโต โสมวิชินาชิตวามุรินโด ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลังคัง จังวิหายมติสาจักวาระเกตุ วาดาปิโรปิตมนังอติอันทโหตัง
ปัญญาปฏิ
ปัจจริโตชิตวามุรินโด ตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลังคัง ปนานทพุทธคังวิพุทังมหิที โอนเตนะเทระพุทธเคนะธมาปยันโต อิโทปเดสวิชินาชิตวามุรินโด
ตันเตยสะ
ภวันตุเตชยมังคลังคัง ดูคาหดีทิพุทธเคนะสุธาทหาทัง ปรามังวิโสติจุติเมติปกาพิชานัง ญาณาคเดนวิชินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลังคัง ตาปิภวนทยยมังคาอัตตหาทา โยวาจโนทินัทิเนสารเตมตันติ หินตวานานิกวิวิธานิจุปาตวานิ โมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย
สุนัขตังสุมังครัง
สุปภาตังสุโหติตัง สุขันโนสุโหโต
จาสุยทังพรหมจาริโส วา
ราคินังกายภวะ
วาจากัมมัง
วะคิ
นังวา
ทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปราคินา ปาดาคินานิกาตวานรพันตเทปราคิเน
มุวตุสัพพมังครัง
ราคันตุสาปเรวตา สัมภพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังคารังราคันตุสาปเดวตา สัมปะ
นะสดาโส
ที่ภวันตุเต ภาวตุสาพมังคารังราคันตุสาพเดวตา สัมป
สัง
คานุ ภาเวนะ สดาโสที ภวันตุเต